โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะผมเพราะผมดาร์คไซมอนเนาะแล้วก็สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ผมจะมา เล่นเกม Lonarpg นะครับผม วันนี้ก็เราก็จะมาจ้างนะครับจ้างทหารรับจ้างนะครับด้วยไวน์สี่ขวดนะครับ อ่ะต้องการไวน์สี่ขวดนะผม ร่วมทีมนะครับอ้าวลองลองไปซื้อไวน์ก่อนเนาะ ไวน์ไวน์สี่ขวดมีไหมเนี่ย ไวน์สี่ขวดโอ้โหขวดละพันห้าขวดละห้าร้อยห้าสิบนะครับ โคตรแพงนะผม อ่ะ ประมาณสองพัน สองพันสามร้อย point ใช่ไหม พอไหมสองสาม สี่อ่าพอนะครับ ไวน์สี่ขวดนะครับโอเค กินของดีซะด้วย หยุด หลอดพอหรอ เอิม เริ่มทีม เขาเป็นทหารเสือนะครับอ่าที่ตั้งนะครับแล้วก็ เขาต้องการไว ไวสี่กระป๋องนะผม อ่ะโอเคเขาจากอาณาจักรอินคาแลนด์นะผมทหารชั้นยอดที่ย้ายมาเก่งด้านการซ่อนตัวและใช้ปืนคาบศิลาน่าเสียดายฉันกลายเป็นคนปัญญาอ่อนเพราะว่า <laughs> เพราะว่าไม่รักแล้วมันนานนะครับ อ่ะโอเค นี่น่ะถือเป็นวินัยนะที่เหมาะสมนะต้องการคำอุทธรณ์ ลงข้างล่างเลยลงข้างล่างเลยครับผมแล้วก็ กดออกไปข้างนอกเหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่าผมจะทำผิดเนาะโอเคไม่เป็นไรนะผม เราก็แก้ตัวใหม่นะครับผิดก็แก้ตัวได้นะผมโอเคนะครับแล้วนี่ล่ะ หนุ่มน้อยเข้ามานั่งสิ What เดี๋ยวขอนอนก่อนเนาะ ออกมานะครับผมเงียบเข้มแข็งนะครับ เราก็ค่อยเดินไปที่ปราสาทเลยดีกว่านะครับ เช้าแล้ว อ่ามันคือค่ายของผู้ลี้ภัยนะ เดี๋ยวแวะดีกว่านะครับ ค่ายของผู้ลี้ภัยโอ้ เพื่ออะไร อ๋อ โอ้โหหิวมากเลยฉันขอได้ไหมเนี่ยอ่าเขาขายเห็ดหนูเลยนะ โอ้ผู้ลี้ภัยนะทุกคนน่าสงสารนะคนนี้ก็ ค่อนข้างมีเงินนะหิวมาก ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเราออกไปดีกว่า เราก็แวะมาหาเขาเฉยนะครับ แล้วเราก็เข้าไป มันคือป้อมปราการอะนะ อ่าเข้าไปดีกว่านะครับ โอ้ บรรยากาศเอาเรื่องนะทุกคนรู้สึกว่าจะมีคนนอนแขวนอยู่อย่างนี้นะครับผมอ๋อ ว้านี่มันหัวคนมะเนี่ย นี่มันทางลงชั้นล่างนะครับ เหมือนกันเนาะ แล้วผมขอสำรวจก่อนนะครับชั้นล่างเหมือนกันเนาะ นี่ก็ชั้นล่างนะครับ แล้วถ้าเราลงไปล่ะ เราลงมาก็ เป็นหัว มนุษย์นะครับผม ถูกเสียบนะครับ มีไม่มีอะไรนะที่นี่นะครับ เราก็แค่ขึ้นไป คุณทหาร เราจะไปสำรวจชั้นล่างกันก่อนนะ มา เร็วๆเข้า โอ้โห เหมือนจะมี มนุษย์นะครับ ออกไปเหรอ อันนี้มันอ๋อทางออกเหรอครับ อ๋อ โอเค แล้วฝั่ง ฝั่งนี้ล่ะเพื่อน ฝั่งนี้มันคืออะไร ค่อยๆเดินนะใจเย็นเนาะ เดี๋ยวเผื่อไปจ้าเอ๋กับอะไรบางอย่างเข้าเราจะงานเข้านะครับ อ่าแล้วคุณทหารไปไหนวะ เฮ้ย อ๋อ คุณทหารมานี่ เราจะไปสู้รบแล้วนะ ตอนนี้ เราจะไปสู้บอสกันแล้ว ข้างบนนี้ก็เป็น สถานที่นะครับ รกร้างเนาะ เป็นป้อมปราการที่รกร้างนะทุกคน แล้วฝั่งขวาก็ไม่มีอะไรนะผม ก็ค่อยเดินไปดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามันเป็นสุดสายปลายทางนะครับ เป็นเขาวงกตด้วยเนาะ โอ้ ซากศพคนเพียบเลยนะครับ รู้สึกว่าที่นี่จะ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร อืม มันเป็นที่รกร้างเนาะ ไป ที่นี่ล่ะ รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ชั้นล่างนี่แหละ เราว่าตรงนี้แหละ ใช่ ออกนะครับ อ๋อ เรา น่าจะเข้าผิดเนาะ มันเป็นป้อมปราการร้างนะครับ ยังหิวอยู่นะ พวกก๊อบบินปรากฏตัว หนีก่อนนะครับ เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขอพักผ่อนก่อนเนาะ พักผ่อนให้ stamina เต็มนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับผม ห้ามประมาทนะครับ ผมย้ำหลายรอบแล้วว่าห้ามประมาทนะครับผม stamina หมดก็คือเรา จะเดี้ยงเลยนะครับ ลบร่องรอยนะครับ พักผ่อน รู้สึกอิ่มเลยนะ เข้าไปดีกว่าเนาะ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเดินเนาะ ห้ามใจร้อนนะครับ เดี๋ยวผม ติดตั้งก่อนเนาะ ติดตั้งอุปกรณ์ก่อนนะครับ เหยียบกับระเบิดอยู่อีกสองอันนะครับผม แล้วก็ระเบิดช็อต ผมเตรียมตัวมาดีนะรอบนี้นะ ไปซื้อ ระเบิดจากคนขายระเบิดเนาะ สองอัน ระเบิดอะไรเนี่ย ระเบิดกระบอกกระจายตัวเหรอ ระเบิดช็อต งั้น ค่อยๆกดดีกว่านะครับ อ่ะ รู้สึกว่า เสียงน้ำมันจะหยดนะ มีพวกหนูไกลพันธุ์ด้วยนะครับ ทางตันนะตรงนี้ อ๋อ กับดักนะครับ ต้องระวังเนาะ กับดักนะครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับ ไม่งั้นจะงานเข้าเอาได้นะครับ โอ้ บล็อก เตรียมย้ำผมเตรียมย้ำ นี่นะ เอามันก่อน ตบมันก่อน เออ เดี๋ยวผมต้องแอบมุมก่อนนะครับ ต้องนอนพักผ่อนก่อน โอเค เก็บเรี่ยวเก็บแรงไว้ก่อนนะครับ โคตรเสี่ยวนะผม ติด skill ก่อน skill ทักษะนะครับ ตรวจสอบหิน กดเลย ไอ้พวกหนูนะครับ เอามันก่อน เก็บมันก่อนเลยนะครับ อุ้ย โอ้โห กับดัก เดี๋ยวผมต้องติดตั้งกับดักก่อนนะครับ หนึ่งอันนะครับ รู้สึกว่าเราจะต้องช่วยคนด้วยนะครับ คนเขาก็ ติดอยู่ตรงนี้เนาะ แม่งโคตรหวาดเสียวนะครับคน ได้ไหม ทางตันหรอ What ออกผจญภัยขอให้มีเพื่อน นายน่ะ รอที่ก่อนนะ รอก่อน รอก่อน ส่วนเราก็จะค่อยๆเข้าไปนะครับ วางกับดัก ไอ้เวรนี่ โอ้ย โอ้โห อืม อืม มา สาดพลังกันเลยดีกว่า อืม โอ้โห รู้สึกว่าแต่ละตัวนะครับ ค่อนข้างอันตรายเนาะ โคตรอันตรายนะครับ ค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ โอ้ กำลังสนุกเลยนี่ เราขอแจมด้วยได้ไหม เฮ้ย มานี่เพื่อน เดี๋ยวเราช่วย อืม ใจเย็น เพื่อน ตามมา ค่อยๆเก็บไปเนาะ พวกกอบบินนะครับ ค่อยๆเก็บมันไปเนาะ แล้วก็ให้คนนี้ซ่อนตัวอยู่นี้นะครับผม ส่วนผมนะครับ ก็จะวินวอล์กไปนะครับ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าระเบิดจะหมดเลยเนาะ เราก็ต้องฉลองนะครับ ด้วยระเบิด explosion นะครับ เอาระเบิดอะไรก่อนดีนะ ระเบิดช็อต ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาขวางทางเราเนาะ ให้รอก่อนนะเพื่อน ส่วนเราน่ะ เฮ้ยมันผลักได้วะเฮ้ย ตามมา อืม มา ต่อยมา ตี ตี บล็อก บล็อก เวแล้ว เพื่อนเราตายนะครับ ไม่นะ เพื่อนเรา ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวโซโล่ก็ได้เนาะ แต่แค่แอบเศร้าอะเนี่ยอืม เดี๋ยวนะ มาไอเด็กเวน นี่จับอืมขอหน่อยเถอะนะ อ่ะฮะ แล้วก็ปาหินใส่หัวมันเลย นี่นะ เข้ามาในควันนะครับ ระเบิดควัน ย้อมแสง ปากปาก ไอ้พวกคนนี้มันต้องโจมตีด้วยระเบิดเนาะผมว่ามันต้องเอานะครับ อ่ะโอเคหนึ่งลูก หนึ่งลูกผ่านไป สองลูกผ่านไป สามลูกผ่านไปนะครับ จะพอเลยเนาะ แล้วก็ให้มันรู้ตัวโดยการขว้างหินใส่หัวมันนะครับ ทางนี้เพื่อน โอ้ยไม่โดนเลย ตีมา เพียวๆก็ได้ โอ้ยโอ้โหโอ้โห อืม อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย ฉันไม่ได้เจอ อ้าวระเบิดหมดนะครับผม เดี๋ยวผมจะไม่ค่อยใช้ระเบิดแล้วผมจะเก็บเอาไว้สู้กับบอสเนาะ เดี๋ยวงานจะเข้าเอานะครับทุกคนถ้าไม่มีระเบิดใช้นะครับ อ่ะฮะ ระเบิดกระจายตัวแบบครั้งเดียว ไอเด็กเวรนี่ตุยซะ รู้สึกว่ากับดักพวกนี้มันจะไม่ได้ผลเนาะ เพียวๆเลยกันเนาะครับอืมกำลังปิ้งย่างคนเลยครับผมแต่อร่อยเลย มานี่มานี่ นี่นะจอห์นวิลสัน ขอแทงฟรีแล้วกันนะเฮ้ยมันแทงฟรีได้ด้วยดีกว่านะครับ มาเรียบร้อยนะครับอืม ซีซีดนะผม ตอนนี้พลังพิษเราก็เหลือประมาณร้อยเก้าสิบสองนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กับการนอนพักผ่อนอีกนิดหน่อย แล้วก็เข้าไปที่ยานะครับผม กินเลย กินสักสองขวดเนาะ เรามีอะไรติดในร่างกายไหม ไม่มีนะครับ นัวเลยเนาะ อืม นัวเหรอ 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 ส่งเคราะห์ให้ นี่แน่ ไปเกิดใหม่ซะ อืม จะได้ไม่ต้องทรมานนะครับ ในกล่องมีอะไร ในกล่องมี ขอนดาวตกนะผม แต่ผมขอ save ก่อนเนาะ ผมต้องเล่นไป save ไปนะครับทุกคน อ่ะ นี่เนี่ยจะเป็นการ save ครั้งสุดท้ายของเรานะครับ แล้วเราก็จะขึ้นไปสู้กับ บอสนะผม เข้าไปดีไหม เข้าไปดีไหม เข้าไปนะครับ เสี่ยวเนาะ หวั่นหวั่นใจนะทุกคน โอ้ เต็มที่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมกินอาหารก่อนนะครับ รู้สึกว่ารอบนี้จะตึงมือนะครับ What? ท่านครับ มีคนมา เรียบร้อยครับผม โอ้ ถึงกับเด็ดหัวแล้วก็ปาออกมาเลยนะครับ โอ้ อย่างตึงนะผม โอ้ กลิ่นที่นี่น่ะ น่ากลัวกว่าท่อระบายน้ำเสียนะเนี่ย เอ๊ะ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น บอสไฟ โอ้โห วัด อะไรวะเนี่ย อ่ะ ไอเวน หนึ่ง สอง สามนะครับ โอเค ตูม ตูม ตูมนะครับ เรียบร้อย เจ็บ ค่อยๆวิ่งวนนะผมวิ่งวนนะวิ่งวนเนาะให้มันอยู่รอบระเบิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ โดด มาไม่นะโดดอีก มาโอเคโดดอีกทีหนึ่ง เอาไอ้กอบบินเวน ไอ้กอบบินเวนมันตีผมให้มันช้านะครับ <laughs> โอเคผม ต้องรีเกมหลายรอบมากๆเลยนะผม โคตรยากนะครับ ยากจริงนะผม โอ้โอ้โอ้ มามาตีมา ไอ้หนุ่มหน้ามน คนน่ารักเออ สวัสดีจับ นี่นะระเบิด X Caliber ตูม คุณค่าที่คุณคู่ควรครับ มามามาเรียบร้อยมาพี่มา มาอีก อืม รับก่อน หนึ่งที ไม่มีอุปกรณ์ อุปกรณ์ไม่มีนะครับ กินพลังงานก่อน กินเลือดก่อนนะครับแล้วก็ ไปที่อุปกรณ์ อุปกรณ์หมดก็ต้องเติมนะครับทุกคน ระเบิดแบบใช้อย่างนี้อ๋อมันก็ไม่ได้ดิ ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่นอนเลยครับจ่า ไม่แน่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ครับ นี่แน่ ทางนี้ครับ โอ้ย ทางนี้ครับ ไม่แน่ ทางนี้ครับ อีแน่ X โอ ชัน โอ้โอ้โอ้ มามะคนดีของพี่ โอ้ยโอ้โห โดนตัวเองนะครับกำตาหนองนะผม อ่านก่อน โอ้ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น โคตรเสียว ผมแพ้มันหลายรอบมากนะครับผมค่อยๆจำ pattern มันทีละครั้งทีละครั้งนะผม ทีละขั้นทีละขั้นนะครับ แพ้แล้วแพ้อีกแพ้แล้วแพ้อีกจำแล้วจำอีกจำแล้วจำอีกนะผม อี เย้ย อุปกรณ์หมด เอ้ยมันตีเองนะผม <laughs> ดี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 นะครับดีเลย แล้วก็กินอาหารอีกนะครับ ผม ผมหวังว่าผมจะชนะนะรอบนี้นะครับ ผมค่อนข้างหัวร้อนตอนนี้ มามา มาพุ่งมาพุ่งมาไอ้หนุ่ม เฮ้ย ชนะแล้ว โอ้โห เอิร์ธแห่งการทิ่มแทงนะครับ เรียบร้อยนะผมผมชนะแล้วเนาะ ร่างกายของเด็กนะทวารหนัก ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เอ๊ะ แล้วผมได้อะไรมา อุปกรณ์โอ้ยกางเกงทหารนะครับเสื้อทหาร โอ้ หมวกทหารนะครับโอ้ยอย่างเท่ นี่เพิ่มอะไรอ่ะเดี๋ยวอ่านก่อนนะทุกคน แข็งแกร่งทางกายภาพโอ้โห โอ้ โอเค บัลลังก์ของออก ครับ โอเคครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะผมที่เข้ามารับชมรับฟังไซมอนเลยนะครับผม แล้วเจอกัน คลิปหน้านะครับผมเพราะว่า ผมน่ะโอ้โหโหลด save โคตรบ่อยนะครับโคตรประมาณประมาณสี่ห้ารอบครับผมผมโหลดประมาณสี่ห้าครั้งอ่ะ จำ pattern มันนะผม อ่า พอเราเจอพอเจอทีแรกใช่ไหมมันจะพุ่งมาประมาณสองทีนะต้องระวังนะผมตรงนี้นะ ปุ๊บแล้วก็หลบไปอย่างนี้ใช่ไหมผมปุ๊บอีกทีหนึ่งหลบทีนึงผมแล้วก็ แล้วก็มันเป็น phase ที่สองเนาะ phase กระโดดใส่นะครับเราต้องพยายามกระโดดต้องพยายามมาอยู่อย่างนี้เนาะให้มันต้องกะเวลาให้ดีนะครับแล้วก็ให้มัน เอาอ่าตูดมันทุ่มลงมาอีตรงไม้นะครับมันจะมันจะเสียหายหนึ่งร้อยวินะหนึ่งร้อยแล้วก็ติด stun เนาะ พยายามพกระเบิดไปด้วยครับผมประมาณ ยี่สิบ ลูกนะครับ ระเบิดสตันก็ได้ครับผมแล้วก็ระเบิดอ่าตีใช้งานก็ได้เนาะ โอเค กับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ โคตรเหนื่อยเลย รอบนี้